สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ ARISA ได้ถ่ายไว้ตอนปีที่แล้วนะคะ เป็นวิวทัศน์ดอกซากุระริมแม่น้ำ ภาพวิดีโอเก่าครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราอยู่บนภูเขานะคะ แล้วก็ไม่ได้เดินไปตรงแม่น้ำ ตรงนี้เลยค่ะ ภาพทั้งหมดเป็นภาพที่ ARISA เป็นคนถ่ายเองนะคะ แต่เสียดายไม่มีวิดีโอนะคะ ก็บรรยากาศดีและสวยงามมาก กว่าจะได้เห็นภาพนี้อีกก็ต้องรอปีหน้านะคะ ปีหน้าหวังว่าจะมีโอกาสได้เดินไปตรงแม่น้ำถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็พอดีว่าภาพอยู่ในเครื่องพอดีนะคะ ก็เลยได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชม